เหมือนได้ยิน
บายนะครับ ห้า สอง ทุกคน
หนูขอคนสุดท้าย เอ้ย ขอคนเกือบสุดท้ายสุด โอเค ต่อไปพี่ซันเลย
วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาช่อนอเมซอนนะครับ เรามาดูวิธีมันกินอาหารนะครับ ว่าจะดังยังไงนะครับ เรามาเริ่มดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะให้อาหารนะครับ ยื่นมือมาอย่างนี้นะครับ สูงๆ นะครับ ให้ปลามันจ้องนะครับ ให้มันมารวมตัวกันนะครับ พอมาจ้องปุ๊บ เราก็ปล่อยไปเลยนะฮะ ง่ายๆ อย่างนี้นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าจะตกใจนะครับ คือคนที่ไม่เคยให้อาหารปลานะครับ แต่วันนี้เรามาสอนนะครับ วิธีการเรียนรู้ว่าให้อาหารปลานะครับ นี่นะครับ อีกทีนะครับ เรามาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ อีกชิ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ มารวมตัวแล้วนะครับ ก็ไปเลยนะฮะ แค่นี้นะครับ
โอเค